คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับฟิล์มอีกแล้วอ่า ไปกันเลย เอาอันไหนดีคุณผู้ชม อันนี้แล้วกันเนาะ ไปเลยไปเลยคุณผู้ชม อ่าทุนพันหนึ่ง bet สิบบาทเหมือนเดิมคุณผู้ชม พร้อมยิงนะตอนนี้ จิ้ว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  เออ จิ้ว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 ไปคุณผู้ชม เสียงปืนมันบอกแบบเนี่ย เราล็อกเป้าเลยนะตอนเนี้ย เอา มันเป็นสัตว์อะไรอะคุณผู้ชมฟิล์มเรียกไม่ถูกอะ อันนี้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 เนี่ยเนี่ย พวกหิมพานต์เหรอ อันนี้ฟิล์มก็ไม่รู้นะ ฟิล์มเห็นมัน reaction แปลกๆฟิล์มเลยลองกดมาเล่นดู ก็ เอ้ย ไหนโอชะ ไปต่อเลยคุณผู้ชม จังหวะนี้ยิงต่อเลย รัวๆรัวๆไปคุณผู้ชม เออ เสียงปืนไม่หน่อมแนมแล้วนะตอนนี้ ปังปังเลยคุณผู้ชม ตั้งแต่ยิงตัวนั้นไป เออ มั่วซั่วกันไปหมด เอากันให้นัวเลยจังหวะนี้แตกไหมแตกไหมตัวนี้แตกไหมคุณผู้ชม โอ้โห มาเป็นปืนจิ้วๆเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชม แล้วจุดนี้ไม่แตกคุณผู้ชม โอ้โห แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เรากำไรอยู่ อย่าไปเครียด สัตว์เทพปรากฏตัวคุณผู้ชม เทพตัวไหนอีกแล้วนะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ ลองกระหน่ำสัตว์เทพตัวนี้ไปเลยคุณผู้ชม สิงโตหรือเสือ เสือขาวคุณผู้ชม เนาะ เสือขาวแหละ เออ ปัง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  อือหือ เข้าคุณผู้ชมเข้า ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย ตอนนี้ฟิล์มมีกำไรอยู่หกร้อยแล้วนะคุณผู้ชม ยิงต่อยิงต่อกินนารีปะ ใช่แหละ อืม ถ้าคุณผู้ชมรู้ว่าเป็นอะไรอะไรก็บอกฟิล์มได้นะฟิล์มก็ไม่รู้เหมือนกัน ฟิล์มเรียกไม่ถูกอะแต่ฟิล์มเห็นว่าเล่นแล้วได้เงินไง เออ ฟิล์มสนใจแค่นี้แหละ ไปต่อเลยคุณผู้ชม ตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ อือหือ เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ เปลี่ยนดีกว่าคุณผู้ชม เออ ยิงยิงตัวนี้คุณผู้ชมอย่ายิงตัวหน้าฟิล์มเนี่ยคุณผู้ชม ตอนนี้ขาดทุนนะคุณผู้ชม จากตอนแรกเราได้กำไรนะเพลินไปหน่อยแล้วก็กำไรเข้าอีกแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้มีอยู่สี่ร้อยแล้วนะ แต่ว่าอย่าเล่นเพลินๆแบบฟิล์มมากไป เดี๋ยวจะหมดตูดหมดตัวไม่รู้ตัว <laughs> มังกรทองจุติจ้า อีมังกรทองนี่ตัวบังเลยอะ ยิงแม่งเลยคุณผู้ชม ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย ไม่แตกให้หรอก เฮ้ย สองพันห้าคุณผู้ชม โอ้โห ตอนนี้กำไรฟิล์มสองพันแล้วนะคุณผู้ชม อือหือ เยอะอยู่ เยอะอยู่คุณผู้ชม ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนฟิล์มก็ขอโทษมาด้วยนะคุณผู้ชม ยิงต่อ ยิงต่อคุณผู้ชม เอ อ ถ้ามีคนติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ฟิล์มเยอะอะไรเงี้ย มีคนดูเยอะ เดี๋ยวฟิล์มจะบอกเทคนิคการยิงในแต่ละคลิปของฟิล์มให้นะคุณผู้ชม เออ อันนี้เรากำลังถล่มทลายทลายถล่มแล้วคุณผู้ชม ไม่โดนเลยไม่โดนเลย เข้าเข้าอยู่คุณผู้ชมเข้าอยู่จังหวะนี้คุณผู้ชม สี่ร้อยสี่ร้อยนัวนัวหน่อหน่อโอ้โห ตอนนี้เรามีกำไรอยู่ที่สองพันแปดแล้วนะคุณผู้ชม อะไรกันครับนั่น อือหือ เออ สี่พันหนึ่งตอนนี้มีกำไรสามพันนะคุณผู้ชม ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอโทษ แต่ว่าฟิล์มพอดีกว่าเนาะ เพราะว่ากำไรฟิล์มหนาแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจฟิล์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ